ฮัลโหลทุกคน สวัสดีค่ะ วันนี้พลอยมีรถเข้าใหม่มานำเสนอเพื่อนๆกันอีกแล้วเนี่ยจ้าใครนะคะที่ตามหารถอยู่เนี่ยจ้าไม่ว่าจะเป็นรถครอบครัวนะคะ รถเก๋งนะคะประตูสี่ประตูหรือว่ารถ luxury ใดๆพลอยมีให้หมดนะ ทุกคันคัดคุณภาพมาให้ค่ะ ส่งให้ฟรีถึงบ้าน บริการจัดไฟแนนซ์ให้ถึงที่ด้วยนะคะเพื่อนจะซื้อสด turn รถหรือว่าจัดไฟแนนซ์ได้หมดเลยนะคะ ออกรถกับพลอยจบเพียง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะนะคะช่วยดูแลให้ได้ทุกอย่างเลยเพื่อนๆค่ะอยากปรึกษาเคสติดต่อช่องทางด้านล่างคลิปมาได้เลยนะคะ และนี่คือรถเข้าใหม่ค่ะ Honda HR-V หนึ่งจุดแปด อี แอล Sunroof นะคะ ได้รถปี สองพันสิบเจ็ด พิเศษเพียง สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ คันนี้จะผ่อนเพียง แปดพัน กว่าบาทเท่านั้นนะคะ รายได้ หมื่นหกพัน ขึ้นไปนะคะ ออกคนเดียวได้เลยจ้ะ คันนี้นะคะ พร้อมกับสีพิเศษไม่ดำไม่เทานะคะ คือสี Root Black ทุกคนคะ สีพิเศษนะคะ ให้ความพิเศษที่เป็นตัวคุณ unique สุดๆเลยนะ โอเคนะคะสำหรับคันนี้ HRV หนึ่งจุดแปด อี แอล นะคะ ได้ซันรูฟด้านบนคันนี้ มาพร้อมกับกระจังหน้า H Chromium นะคะ ไฟหน้า Projector Daylight ตัดหมอกให้ครบชุด เครื่องยนต์ หนึ่งจุดแปด เบนซินล้วนนะคะ ได้ในส่วนของล้อที่เป็นเอกลักษณ์เนาะ ลายดอกไม้ที่พลอยเรียกนะคะ พร้อมยางคุณภาพดีๆ Bridgestone จัดให้ชุดใหม่เลยค่ะ กระจกด้านข้างปรับพับไฟฟ้านะคะ ได้ไฟเลี้ยวปลายกระจกที่เป็นไฟ แอล อี ดี มือจับโครเมียม ประตูคู่หลังเป็นเอกลักษณ์ของ HRV นะคะ และตัวนี้เป็นตัวท็อปสุดในรุ่นปี สองพันสิบเจ็ด เนาะ ได้ไฟท้ายที่เป็นไฟลายเส้น แอล อี ดี แบบนี้ด้วยนะคะ กล้องหลังมีให้ เซ็นเซอร์หลังมีให้ มาพร้อมกับซันรูฟด้านบนนะคะทุกคนคะ มาเดี๋ยวเรามาเปิดท้ายนะคะ ดูกันค่ะสำหรับภายในนะคะ แตะปุ่มยางดันขึ้นนะคะ เพื่อจะได้พื้นที่ห้องสัมภาระที่กว้างๆแบบนี้เลยนะคะ แผ่นรองยางกันรอยนะคะ ตรงรุ่นแบบนี้มาให้ เบาะสามารถพับได้ด้วยนะคะ พับราบลงไปเพิ่มพื้นที่ห้องสัมภาระที่นั่งก็ได้ นอนก็ได้นะคะ นี่คือรถเดิมๆเลย ไม่มีชนเปลี่ยนเครื่องจมน้ำใดๆเลยนะคะ รถกว้างๆสบายๆ แอร์เย็นฉ่ำๆเลยค่ะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันที่ด้านในนะคะ พื้นที่ภายในห้องสัมภาระเพื่อนดูความกว้างสิ กว้างมากๆเลยนะคะ นั่งได้นอนได้เบาะนะคะ พับราบได้ ที่พักแขนมีค่ะ เพดานก็นี่เลยนะจ๊ะ เป็นซันรูฟให้เพื่อนๆแล้วนะคะ นี่โปร่งโล่งสบายสุดๆเลยนะสำหรับรุ่นนี้นะคะป่ะเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะสำหรับโซนด้านหน้ากันบ้างนี่นะคะ เปิดมาแล้วนะคะ เริ่มจากแผงประตูเลยนะคะ matching กันนะคะ interior สีดำแบบนี้เลย เบาะนะคะได้ชุดเบาะหนังชุดเดียวกันลายเดียวกันนะคะ ที่เบาะคนขับนะคะจะได้ปรับไฟฟ้าด้วยทุกคนคะพร้อมกับ Side Airbag มาให้ด้วยนะคะ มี Airbag ให้ด้วยจ้า ขึ้นรถกันเลยดีกว่านะคะ รถปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ จะบอกว่าคันนี้ไมล์วิ่งไปนะคะที่ หนึ่งแส แปดหมื่นหกพันสามสิบเจ็ด โลนะคะ ถือว่าปกตินะทุกคนนะคะ รถก็ ปี สิบเจ็ด แล้วนะนะคะ ได้พวงมาลัยหุ้มหนัง Paddle Shift Cruise Control นะคะ นี่มีมาให้หมดเลยนะคะ รับสายวางสายได้นะคะ ปรับเสียงขึ้นเสียงลงได้ จอตรงกลางดีไซน์เก๋ๆเลยนะคะ เป็นจอหันองศามาทางนี้นะคะ เป็นจอทัชสกรีนเข้าเชื่อมต่อ เอ ยู เอ็กซ์ ยู เอส บี เอช ดี เอ็ม ไอ ได้นะคะ ปุ่มโฮมอยู่ตรงนี้เลย กล้องมองหลังคมชัดแบบนี้พร้อมเลนส์นำสายตา แอร์ดีไซน์ที่เท่เป็นเอกลักษณ์ของ HRV นะคะ แอร์ก็จะเป็นแอร์ดิจิตอลนะคะ ปรับใช้งานแบบปลายนิ้วสัมผัสง่ายๆแบบนี้เลยค่ะ นี่ปุ่ม Push Start นะคะ อยู่ตรงนี้แล้วนะคะ แล้วก็เกียร์ก็ดีไซน์ที่เท่ด้วยนะคะ เบรกมือออโต้โฮอยู่นี่นะจ๊ะ กระจกตัดแสงรบกวนออโต้นะ จะบอกว่าซันรูฟสามารถเปิด ปิดง่ายๆเลยเห็นไหม สบายๆเลยจะรับแดดรับลมก็ได้นะคะ สามารถเปิดรับลมตรงนี้ได้เพื่อนๆค่ะ ปิดครึ่งหนึ่งก็ได้นะคะ พื้นที่คือกว้างมากๆ HRV รถในฝันของสาวๆหลายๆคนนะคะ วันนี้จัดมาให้แล้วผ่อนเพียง แปดพัน กว่าบาทเพื่อนค่ะ หรือจะจบสดก็ได้นะคะที่ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทแล้ววันนี้จับต้องได้กันแล้วค่ะ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ